ตอนนี้เรามากิน ยายอ้อยยำผลไม้ เอามะม่วงกระท้อนสองแม่แล้วก็ แล้วก็
ลูกใหญ่มากเลย
มะม่วงหนึ่ง
ใส่ของไว้แน่เลยเรามาอีก
เป็นสามนะครับ
อะไร ม่วงกระท้อนสอง
ครับ
นี่ยังอีกอันหนึ่ง
แล้วก็มะม่วงหนึ่ง มะม่วงมะยมก็ได้หนึ่ง
เอาอะไร จะซื้ออะไรไปให้ต้าก่อนไหม ไม่ ไม่เอาไปให้มันเลย
คนแบบหลาย
เอ่อ แววนม อ่าอันนี้ไอ
บักขั้นบักขั้นดอง
หืมกระท้อนลูกอย่างใหญ่
นะครับบักขั้นบักขั้นดองบ่ครับ
แม่นแม่น ไอ้ต้าที่
คล้ายๆเป็นหน่วยบ่
แล้วเดี๋ยว
ยำบ่ได้ครับด้วยมือ
ไปซื้อที่มาแมคโครแล้วก็ไป
หน่วยละ